วันนี้ มาร้านกาแฟ ข้าง ถนนนะฮะ ก็คนแรงงาน นะครับ คนแรงงานก็อย่างนี้แหละครับ ร้านกาแฟหรูๆไม่มีนะฮะ ก็มานั่งหลังร้าน <laughs> แบบ ธรรมชาติ กันเองแบบลูกทุ่ง พอดีตรงนี้ก็มีมุม มุมหลังบ้าน นั่งกินกาแฟ นะ ข้าวเหนียวดำ อาหารคนแรงงาน ข้างหลังก็เอาเศษเครื่องบินมาทำ นั่งพักก็เก๋เท่ดี <laughs> ก็ เข้าท่าดีนะ เครื่องบินนี่เป็นอะไรที่ไฮเทคสูงสุด แต่สิ่งแวดล้อม กลายเป็นชาวบ้านธรรมดานะ ชาวบ้าน ได้แต่แหงนมองเครื่องบินก็อย่างนี้แหละนะเครื่องบินมาทำเป็นนั่งเครื่องบิน ทำได้แค่นี้แหละครับ ความฝันสูงสุด <laughs> ความสูงสุดของคนแรงงานนะฮะ เออ คราวนี้ ไอ้นี่ฝันจับต้องได้ทำให้เสมือนอันนี้ทำเสมือนอยู่ นะ แต่ว่า มันก็แค่เป็นเหมือนของเล่นอะนะมานั่งเล่นหลังบ้านอย่างที่เห็นนี่แหละครับ นั่งเล่นหลังบ้าน มีนกดูเพลิดเพลิน ก็ทำได้แค่ แค่นี้ก็เป็นสวรรค์น้อยๆของคนแรงงาน นะเวลากินกาแฟก็มานั่งมุมนี้ นะฮะ จริงๆผมไม่ได้คอกาแฟ <laughs> ผมมากินชาเขียว <laughs> คอชาเขียวกับโกโก้อ่านะ ทีนี้จะทำไงให้ ให้มันเป็นใหญ่กว่านี้เป็นจริงกว่านี้เป็นจริงเลยอ่ะเป็นจริงเลยนะ ตามลิขิตของพระโบราณปายุศรียา นะครับ ท่านก็ให้ลิขิตไปแล้วนะครับ ว่าประเทศไทยเมื่อถึงยุครอสิบแล้วต้อง เป็นชาติใหม่หมดเลยใหม่แวววาวสุขสกาวิไลนั้นมันหมายว่า ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่หมดใหม่ถอดด้ามเลยอ่ะไม่มีของเก่ามาเลยอ่ะเรียกว่ากำเนิดเกิดใหม่ ออกจากท้องเกิดใหม่เลยนั่นแหละ ท่านต้องต้องเห็นภาพนี้นะฮะ ออกจากท้องแม่เกิดเป็นชีวิตใหม่เลยตัวใหม่เลยเอออย่างเงี้ยแหละ จึงจะเป็นยุค สกาวิไล หรือศรีวิไล หรือศิวิไลเซชันนะ ก็แล้วแต่จะเรียก อ่า นกก็ยังขานรับเลยนะยุคใหม่ <laughs> นกเขานะฮะไม่ใช่นกพิราบ เขาดูดีๆนะครับผมก็เพิ่งเห็นเนี่ย นกเขาสีขาวปลอดอืมเข้าท่าดี เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะสวัสดีเจ้านก อืม นั่งฟังไว้ก่อนนก อืม ก็ เมื่อมีลิขิตแล้ว คนแรงงาน ฝันมีฝัน Imagine เหมือนเพลงของ จอห์นเลนนอน นะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะฝันเป็น dreamer แต่ dreamer ของผมนี้มาตอบตอบตอบโจทย์เพลงของ จอห์นเลนนอนได้เลยนะ เพราะว่าคิดสูตรออกมาได้แล้วนะฮะคิดสูตรได้แล้วตอบ โจทย์ได้เลยเพราะนั้นเชิญชวน ชาวไทย ทั้งหลายมาร่วมกันประกาศ ประกาศนะฮะ ประกาศซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะเรา ไม่ได้เป็นชาติสะสมอาวุธ มหาอำนาจแบบนั้นเราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่า ตามลิขิต ของประเทศนะต้องเป็นจักรพรรดิราชนะ นั่นหมายว่าความเป็นจักรพรรดิ ของประเทศไทยเนี่ย ในรูปของราชอาณาจักร นะเพราะเราเป็น kingdom ไง ก็ต้องเป็นราชอาณาจักร ราชอาณาจักรไทยนี่แหละครับจะแผ่ขยายเป็น จักรวรรดิใหม่ไปทั่วโลกนั่นหมายว่ามีชาติสมาชิก ที่จะ เดินตามแนวทางของประเทศไทยเดินตามแนวทางของประเทศไทยนะฮะ ซึ่งแนวทางใหม่นี่จะอุบัติขึ้นในยุครอสิบเนี่ย ซึ่งคนแรงงาน ออกแบบไว้เรียกว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจนะผมทำทางเส้นทางไทยมหาอำนาจไว้ให้แล้ว ท่านก็เข้าดูแล้วกันว่ามีอะไรนะครับซึ่งมันก็จะมีสูตรสองสูตรก่อน สูตรอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่กับสูตรอภิทศปฏิวัติสิบบวกสิบ สูตรแรกเป็นสูตรที่พาออกจากวงจรอุบาทก่อนที่ประเทศไทยติดมาถึงเก้าสิบปีหาทางออกไม่ได้เลยนะฮะไม่ว่าหน่วยงานองค์กรใดสถาบันใด พรรคใดรัฐบาลใดม็อบใดๆไม่มีใครสามารถพาออกได้นะครับ เหตุที่พาออกไม่ได้เนี่ย ก็เพราะว่า มันมีเส้นผมบังภูเขาอยู่สี่เส้น แล้วมันบังอยู่สี่ทิศเลยรอบทิศเลยมันคนจึงออกไม่ได้ไงเหมือนเราตกไปในแอ่ง อะไรสักอย่างแล้วมองไปทั้งสี่ทิศ มองไม่เห็น เพราะเส้นผมเส้นผมนะฮะมันมาบังแค่นั้นเองอ่ะ มันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่น่าโชคร้ายถึงสี่ครั้งเลยคนไทยโชคร้ายถึงสี่ซ้ำซ้อนถึงสี่ครั้ง มองไปทิศไหนก็มืดหมดเลยไม่มีสัก เรียกมืดมาแปดเก้าเก้าสิบปีแล้วเนี่ย ก็มาถึงยุครอสิบแล้วก็จะเป็นต้องเกิดใหม่ไงต้องเกิดใหม่แล้วไม่อยู่ในแอ่งน้ำเน่าที่เราติดกันมาถึงเก้าสิบปีแล้ว เพียงแค่เอาไอ้ ไอ้เส้นผมบังภูเขาอ่ะสี่ทิศออกแค่นั้นเอง ดังนั้นผมก็จะมาเปิดเผยให้เห็นว่า ไอ้เส้นผมบังภูเขาสี่ทิศนี่มันคืออะไรนะ เรามาเรามาช่วยกันดูนะครับคนไทยมาช่วยกันดู เส้นผม อันที่หนึ่งเลยนะครับ เส้นผมที่บังภูเขาของเราคือก็คือว่าเราไม่คิดว่าเราจะเป็นชาติมหาอำนาจเราคิดว่าเราเป็นชาติต่ำต้อยคอยตามเขา เราก็ไม่คิด active อะไรคอยตามอย่างเดียว เนี่ยทั้งที่ จังหวะโอกาสเป็นของเราเหมือนน้ำขึ้นอ่ะแต่เราไม่รีบตัก น้ำขึ้นแล้วนะโอ้โหเหมือนยุคทองเรามาแล้ว แต่เราเฉย เออเฉยไม่รู้ว่าเป็นทองด้วย ต้องต้องรอให้ คนหนึ่งเข้าไปแล้วจึงรู้มาทีหลังเอ้าเป็นทองเหรอโอ้โหโทษโทษโอ้รีบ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 มาได้แค่นิดเดียวเนี่ยหมายว่าคนไทยเนี่ย ถนัดในการทำโอกาสดีให้เป็นโอกาสเสียเนี่ยประเทศไทยถนัดมากแล้วทำอยู่ตลอดเวลา พอเสียแล้วจึงตะเกียกตะกายอ่ะเออได้แค่นี้ก็ อ่าก็พอใจ ตามเขาไม่คิดจะเป็นผู้นำนี่คือ เส้นผมบังภูเขาอันแรกเลย คือไม่คิดเป็นผู้นำคิดเป็นผู้ตาม เนี่ยเส้นผมอันเนี้ย บังตาคนไทยอยู่ ต่อไปนี้ท่านต้องคิดเป็นผู้นำฮะนำโลกนะ ไม่ใช่นำธรรมดานะนำโลกเลย <laughs> ต่อมาเส้นผมอันที่สอง เส้นผมอันที่สองนี้ อ่า เป็นเส้นผม ที่เรียกว่า ไม่นำเครื่องมือ ที่ถูกต้องมาใช้ใช้เครื่องมือผิด เครื่องมือนี้ก็เรียกว่าเครื่องมือนิติรัฐ กับนิติธรรมซึ่งคนไทยแยกไม่ได้ นะคนไทยแยกไม่ได้เลยนิติรัฐ นิติธรรม นิติรัฐเป็นเครื่องมือของเผด็จการคนไทยไม่รู้ นิติธรรมเป็นเครื่องมือของประชาชนคนไทยก็ไม่รู้เออ เมื่อเมื่อไม่รู้ เวลาพูดออกอากาศทีวีคนใหญ่คนโตมาพูด อาจารย์อาจารย์มหาลัยอะไรแล้วแต่ เออขอไปฮะก็จะพูดติดกัน บ้านเมืองต้องมีนิติรัฐนิติธรรม อ่ามีนิติรัฐแล้วก็มีนิติธรรม ไอ้นิติรัฐ นิติธรรมเนี่ย มันเป็นเหมือนน้ำอ่ะของเหลวอันหนึ่งเป็นน้ำดื่มอีกอันหนึ่งเป็นน้ำมันเติมเครื่องยนต์ ให้ฤทธิ์ให้เดชไม่เหมือนกันเห็นภาพฮะ แต่มันคือน้ำเหมือนกันเหมือนกัน มันคือกฎเหมือนกัน กฎหมายเหมือนกันกฎที่ ต้องปฏิบัติบ้านเมืองต้องปฏิบัติเป็นกฎหมายที่บ้านเมืองสังคมต้องปฏิบัตินะคุณจะใช้กฎอันไหนนิติรัฐหรือนิติธรรม นะ อันไหนคือน้ำ ที่ท่านควรจะดื่มอันไหนคือน้ำมัน ที่ควรจะใช้ ตรงนี้ มันเป็นเครื่องมือที่ไม่เหมือนกัน ถ้าใช้นิติรัฐ มานำ เอามาใช้ก่อน เอามานำนะแล้วก็ใช้รีบเร่งใช้นั่น คือเครื่องมือของเผด็จการ นะ ส่วนเครื่องมือของประชาชนนิติธรรม ประชาชนไม่เคยได้ใช้เลย นิติธรรมชื่อมันก็บอกอยู่แล้วให้ความเป็นธรรมประชาชนย่อมได้รับความเป็นธรรมถูกต้องแต่ได้ใช้นิติรัฐเมื่อไหร่แล้วก็ มันก็หมายคือนิติรัฐมันก็หมายถึงหมู่กลุ่มคณะพรรคใดพรรคหนึ่ง มายึดรัฐได้แล้วก็ สั่งเขียนกฎหมงกฎหมายรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญ นั่นแหละนิติรัฐและประเทศไทยเนี่ยคืนนี้ ประเทศไทยเนี่ยรีบใครปฏิวัติยึดได้ปุ๊บรีบร่างรีบเขียนรัฐธรรมนูญเลย การรีบร่างรีบเขียนรีบเร่งมีรัฐธรรมนูญหรือเอารัฐธรรมนูญมันนำเนี่ย อันนี้แหละคือใช้เครื่องมือนิติรัฐอยู่แล้วเมื่อใช้เมื่อไหร่ประเทศก็จะเป็นเผด็จการ แล้วเมื่อเป็นเผด็จการเมื่อไหร่ การฉีกรัฐธรรมนูญก็จะรออยู่ข้างหน้านั่นคือการรัฐประหารย่อมรออยู่ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ทุกประเทศ นี่คือกฎนี่คือสัจธรรม ยกตัวอย่างประเทศก็ได้ประเทศรัสเซีย เอารัฐธรรมนูญมานำเป็นไง สภาดูมา <laughs> เรียบร้อย บ้านเมืองก็ไม่มันก็ไม่อยู่ไอ้รัฐธรรมนูญนะ ฮะก็เปลี่ยนมือกัน ประเทศจีนเป็นไง รัฐธรรมนูญมานำเป็น เขียนเป็นประชาธิปไตยแต่รัฐธรรมนูญนำมาก่อนนะ เขียนแบบเป็นเผด็จการเนี่ยแล้วเป็นไง นะ จะได้ ตุรกีก็เหมือนกันเป็น เอ่อเป็นอาณาจักรออตโตมันอันยิ่งใหญ่ เมื่อเอารัฐธรรมนูญมาเขียน ก็พังอีก นะอิหร่านก็พัง นะนั่นก็อีก อีกอาณาจักรหนึ่งนะฮะเปอร์เซียก็พังเอออียิปต์ก็พังเนี่ย พังเท่านั้นน่ะเรียกว่านี่คือใช้เครื่องมือไม่เป็นไงนี่แหละนี่แหละเครื่องมือ เครื่องมือนิติรัฐกับนิติธรรมมันต่างกัน ใช้นิติรัฐเมื่อไหร่รัฐประหารรออยู่ข้างหน้าแล้วประเทศเป็นเผด็จการไม่เป็นประชาธิปไตย แต่ถ้าใช้เครื่องมือนิติธรรมเมื่อไหร่เป็นเครื่องมือของประชาชนนั่นแหละประเทศเป็นประชาธิปไตย แต่เครื่องมือ เครื่องมือ นิติธรรมจะใช้อ่ะก็ต่อเมื่อ ชาติพันธุ์สีผิวนั้น ได้ออกกฎระเบียบในการทดลองปกครองไประยะหนึ่งก่อนเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอาจจะสิบยี่สิบ สามสิบปีก็ยังได้ถ้านานนะกลางๆก็ยี่สิบ เร็วก็สิบปีนะ แต่ประเทศไทยไม่เคยเลยอ่ะทุกคณะที่มายึดกันเนี่ย นะฮะยึดกันแล้วก็ รีบร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็นั่นแหละครับมันก็เข้าข่ายประเทศเผด็จการ แล้วจะมีรัฐประหารรออยู่แล้วมันก็มีรออยู่แล้วมันก็ รัฐประหารกันมาล่ำไปแล้วก็รัฐธรรมนูญก็เขียนใหม่กันถึงยี่สิบฉบับแล้วยัง ยังโง่ยังโง่งมโขงกันอยู่ยังจะเชื่ออย่างเดิมอีก นี่คือเส้นผมบังภูเขาไง นี่แหละ นะเส้นผมบังภูเขาที่เรา นึกเกิดไม่ออกนะฮะ ถ้า นึกออก มันก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยไปเลือกเอานิติธรรมไม่เลือกนิติรัฐ นั่นเองนะครับ เหมือนปรีดีพนมยงค์อ่ะ ซึ่งมาล้มรอเจ็ดรอเจ็ดเขา สร้างรัฐธรรมนูญอยู่แล้วเขารู้หลักวิชาที่ถูกเขาต้องให้ประชาชนรู้เรื่องก่อนเขาจึงสร้าง สุขาภิบาลขึ้นมาให้ประชาชนได้เรียนรู้ว่าไอ้ระดับชุมชนปกครองของตัวเองเป็นยังไงแล้วก็ระดับชาติ แล้วก็สร้างคณะกรรมการองคมนตรีขึ้นมาเพื่อเรียนรู้ว่าระบบรัฐสภาเป็นยังไง เมื่อเรียนรู้สองอันนี้แล้วไอ้ตรงกลางก็เข้ามาเรียนรู้ใช้ประสบการณ์ ถกปัญหากันสร้างประเด็นขึ้นมาเสนอโปรเจกต์โครงการขึ้นมาถกแถลงกัน มันก็จะกลายเป็นประชาธิปไตยในเด็กประชาชนเข้ามามีส่วน ร่วมส่วนออกแบบส่วนโหวต ก็ใช้เวลาสิบกว่าปีก็ ประกาศใช้ได้แล้วนะครับเรียนรู้รอเจ็ดกำลังให้เรียนรู้อยู่ แล้วทีนี้ เห็น แล้วเห็นอาการประเทศไทยมันเร่งเร้ากันเหลือเกินอยากจะมี รอเจ็ดเห็นแล้วก็โอ้โหมันมีการเคลื่อนไหว ท่านก็เลยต้องรีบจะรีบให้มีเหมือนกันกำลังรีบอยู่กำลังเร่งให้เรียนรู้อยู่ คณะราษฎรใจร้อนกว่า <laughs> ชิงสุกก่อนพอชิงสุกก่อนหามไปแล้ว ก็ปกครองกัน แบบ แบบรีบเรียบปกครองอ่ะไม่ได้ใช้หลัก ไม่ได้ใช้หลักนิติธรรมไปใช้หลักนิติรัฐ คือเรียกเร่งรีบร่างรีบเขียนรัฐธรรมนูญเลย นะ แล้วรัฐธรรมนูญหกข้อของคณะราษฎรที่เสนอมารอเจ็ดอ่านแล้วก็รู้แล้วเอาเป็นเด็ก มัธยมมัธยมต้นเขียน ส่วนท่าน เป็น จบปริญญาแล้วอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนคนจบปริญญาแล้วไปดูของเด็กมัธยมเขียนก็จะรู้ว่าอ๋อนี่มันเด็กมัธยมเขียนมันกำลังเริ่มต้นมันเขียนมาหกข้อถูกสองข้ออีกสี่ข้อไม่ถูกนั่นคือรัฐธรรมนูญของคณะราษฎรที่เขียนมาแล้วเราเจ็ดรู้ว่ามันไม่ถูกท่านก็เลยใส่คำว่าชั่วคราวเข้าไปเพราะว่ามันไม่ถูกต้องมันเอามาจะปกครองประเทศไม่ได้ มันไม่ใช่หลัก นะ มันถูกแค่สองข้อนั่นเองอ่ะเออ เพราะฉะนั้นก็ให้แก้ไขปรับปรุงก็ให้เวลาตั้งปีหนึ่งมันก็ไม่ยอมกันแก้ไข เราจะให้แก้มันก็ไม่ยอมแก้เห็นแล้วเห็นเจตนาแล้วรู้แล้วอ๋อไม่ใช่แล้ว ท่านเลยชอบช้ำใจเพราะออกข่าวไปทั่วโลกนะเราเจ็ดจะสร้างประชาธิปไตยให้ประชาชนเองปรากฏว่า จะเป็นกลายเป็นกษัตริย์มาให้กับไอ้โจรที่ปล้นตัวเอง มันก็ไม่ถูกอีก นะ แล้วก็มันไม่ใช่ประชาธิปไตยด้วยอ่ะไอ้ที่เขาทำกันเนี่ยไอ้ที่ไอ้คณะราษฎรทำเนี่ยไม่ใช่ ให้แก้ไขให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยน เออ เราเจ็ดก็ประท้วงด้วยกันลาสละราชเลยนะ สละราชเลย แต่ตอนสละราชก็ มอบพินัยกรรมให้ประชาชน เหมือนพ่อเหมือนพ่อที่เขียนพินัยกรรมไว้ให้ลูกอ่ะ เออถูกโจรปล้นเขียนพินัยกรรมไว้เลยทิ้งไปเลยเมื่อถึงเมื่อลูกอายุยี่สิบเมื่อไหร่ก็ บัดนี้มาถึงยี่สิบแล้วคำว่ายี่สิบก็ก็ ก็คือถึงรอสิบนั่นเอง ถึงรอสิบอ่ะนี่แหละ ตามลิขิตของพระโบราณปายุ่งสุริยาก็ลิขิตไว้เหมือนกัน ประชาชน ลูกก็อายุยี่สิบบรรลุนิติภาวะละตอนนี้ก็มามองดูบ้านตัวเองละนะ นะ บ้านตัวเองเวลามองก็มองเงี้ย นะฮะอันที่มาดูที่นี่มาดูวันที่ การมองดู เจ้าของคฤหาสน์นะ เส้นผมอีกการดึงอันที่สามก็คือ ประชาชนมองไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเจ้าของคฤหาสน์ ผมเปรียบเทียบให้เป็นเจ้าของคฤหาสน์เลยกัน โดยท่านมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วมองลงมาในแผ่นดินของพื้นที่ที่ดินของเจ้าของคฤหาสน์เหมือนเราดูใบโฉนดที่เป็นตาคุดอ่ะสีเขียวสีแดงสีม่วงอะไรก็ว่าไปสีม่วงมั้งมีไหม มองก็จะเห็นแผนที่เลยรูปร่างใช่ไหมฮะแต่รูปร่างแผนที่เนี่ยมันกลายเป็นรูปหวานทองคือประเทศไทยทั้งประเทศนั่นเอง เออท่านเป็นเจ้าของคฤหาสน์ที่มีรูปร่างแบบประเทศไทยเลยก็คือประเทศไทยนั่นแหละ แต่ว่าถ้าพูดประเทศไทยแล้วท่านไม่รู้ อ่าถ้าพูดประเทศไทยแล้วท่านยังไม่งงท่านจะเครียดมึนนี่ <laughs> อันนี้เส้นผมบังภูเขาอันหนึ่ง อ่า เพราะนั้นให้มองเป็น ถ้าเอาแว่นมาส่องแล้วกันมองเป็นเอ่อ คฤหาสน์เป็นคฤหาสน์ท่านเป็นเจ้าของคฤหาสน์และไอ้เจ้าของคฤหาสน์ก็คือรุ่นที่เจ็ดก็คือรอเจ็ดเองรุ่นเจ็ด ถูกโจรมาปล้นโจรหัวหน้าโจร ก็คือเป็นอีพนมยงค์เองหัวหน้าโจรนะฮะ <laughs> แล้ว รอเจ็ดก็เลยเห็นว่าคุยไม่รู้เรื่องแล้วเลย เลยต้องออกจากบ้านไปแล้วก็เขียนพินัยกรรมทิ้งไว้ให้ เมื่อลูกอายุเต็มเมื่อไหร่ก็ได้สิทธิ์ บัดนี้ถึงรอสิบแล้ว หมายว่าครับคำว่าถึงรอสิบหมายความว่าไงหมายความว่า เมื่อถึงรอสิบ นะท่านไม่ได้เขียนอย่างนี้หรอกเราจะไม่ได้เขียนแต่ผมเปรียบเทียบเพื่อให้ประชาชนได้ดูได้เข้าใจเพราะเรื่องนี้มันเรื่องที่แบบ ภาพรวมใหญ่แล้ว พูดแล้วไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอ่ะไม่เห็นภาพการจะเห็นภาพง่ายคือเป็นเจ้าของคฤหาสน์ พ่อคือรุ่นที่เจ็ด ถูก ไอ้โจร เชี่ยงโจรอะโจรแล้วกันมาปล้นบ้านที่เอาท่านก็เลย เสียใจก็เลยต้อง ต้องออมยอมออกจากบ้านอ่ะแล้วเหตุไปข้างนอกแล้วก็ไปรักษาตัวป่วยด้วยก็เลยไปรักษาตัวข้างนอก ช่วงรักษาตัวพอได้เกิดทั่วโลกเกิดสงครามโลกครั้งที่สองก็ไม่ได้กลับก็เลยเสียชีวิตเมืองนอกเนี่ยแต่พินัยกรรมเขียนไว้ให้แล้ว วันที่สองมีนาเป็นวันที่เราต้องรำลึกถึงเหลืออีกสี่เดือนนะนั้นผมจึงต้อง มาสวมบทบาทการกู้ชาติโดยใช้การตามรอยพระเจ้าตาก ไม่ได้ผมมีความกระสันอยากเป็นพระเจ้าตากนะครับตามที่ถ้าท่านดูคลิปท่านจะเหมือนว่าโอ้ยนี่โอ้ยอยากเป็นพระเจ้าตาก ข้างใครไม่ใช่นะครับ <laughs> ผมเป็นคนแรงงานนี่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  เป็นคนแรงงาน แต่คนแรงงานมันก็มีฝันเนี่ยอยากจะนั่งเครื่องบิน แต่มันนั่งไม่ได้หรอกครับนะ ถ้าจะมั่งคั่งนั่งเครื่องบินมีเครื่องบินส่วนตัวนี่ก็ต้องทำไม คุณต้องไปคิดระบบระบอบการปกครองคิดการเงินคิดอะไรผมคิด ออกมาเรียบร้อยแล้ว นะคิดออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาถึงรอสิบพอดีแล้วโลกทั้งใบมันกำลัง disruption กันทุกอย่างหมดเลยแล้วมันจะต้องหลังโควิดมันจะต้องเกิดใหม่เลยก็คือปีห้าหกเนี่ยสองห้า ทุกอย่างมันจะเป็นของใหม่เลยของโลกใหม่เลยเกิดใหม่เลยเพราะฉะนั้นในช่วงสี่เดือนเนี่ยเราจะ มันเหมือนกับ ถ้าเทียบชาติก็เหมือนกับสี่เดือนนี่ กำลังเกี่ยวลาภาษี เตรียมผลิตน้ำเชื้อเตรียมนะเหมือน เผ่าพันธุ์ใหม่จะเกิดอ่ะนะ สองเดือนตั้งท้องประเทศตั้งท้องไปสองปีตั้งท้อง พอครบสองปีประเทศไทยเป็น ชาติใหม่เลย สองปีนะฮะแต่ว่าไอ้ช่วงที่ ช่วงเปลี่ยนถ่ายเนี่ย ช่วงสี่เดือนเป็นช่วงที่กำลังกอบกู้กำลังเริ่มตั้งต้นสมมุติว่าเป็นไปตามแผนนะ เป็นไปตามแผนก็หมายว่า วันที่ยี่สิบแปดธันวาเนี่ยเหลือแค่สองเดือนนั่นเอง ถ้ามันทันนะถ้าตามแผนทันนะ สองเดือนก็คือไประเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้งเลยคือเราเลิกระบบระบอบการปกครองแบบเก่า เราจะใช้ระบบระบอบใหม่ทีนี้มันก็ต้องมีรัฐบาล เฉพาะกาลเกิดขึ้นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลครบมันไม่ต้องพึ่งพาศาลเสริญเลยมติของรัฐบาลเฉพาะกาลนี่เรียกว่าครบ มันเป็นอำนาจสูงสุดเหมือนกับเป็นคณะรัฐประหารนั่นเองนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยถ้าเผื่อว่าทันเร็วไวประชาชนตื่นตัวอย่างเงี้ยส่งเสียงมา ทะลุสี่สิบล้านเสียงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ วันที่ยี่สิบแปดก็ได้ไประเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพราะวันที่ยี่สิบแปดเป็นวันสถาปนาประเทศไทยของของพระเจ้าตากหนึ่ง วันที่ยี่สิบแปดเป็นวันพระเจ้าตากนะครับพระเจ้าตากหนึ่งสถาปนาว่าประเทศไทยแผ่นดินนี้จะไม่เป็นของใครแล้วและก็ไม่เป็นของใครมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้สองร้อยกว่าปี แต่ว่าไอ้บนแผ่นดินเนี่ย บนแผ่นดินที่มีลูกหลานคนไทยที่พวกเป็นพวกเรานั่งอยู่นี่แหละมันเป็นทาสอยู่ไม่ได้เป็นไทยอย่างชื่อ มันเป็นทาสมันเสียท่าแล้วเป็นทาสเขาอยู่ นี่แหละครับ เพราะว่ามีขบวนการที่ผิดพลาดของคณะราษฎรที่ทำเอาไว้ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเนี่ยมันผิดพลาด มันทำมาผิดเพราะคณะราษฎรก็ล้มกันเอง หลังจากรอเจ็ดสราชแล้วไอ้พวกนั้นก็อะไรแย่งชิงกันละ ในสุดฆ่ากันเองอะคณะราษฎรฆ่ากันแย่งชิงกันไปแย่งกันมาเหมือนมีทางลัดอะ จะลัดไปทางนี้เร็วเนี่ยพยายามจะลัดไปเป็นประชาธิปไตยอะ แต่ลงทางลัดแล้ว ลงเข้าลกเข้าพงอีกฝ่ายหนึ่งก็เอ้ยไปทางมาทางลัดของฉัน ก็เลยตีกันเองอะพวกคณะราษฎรตีกันเองแย่งกันมาทางนี้มาทางนี้ ในสุดทางไหนชนะเราก็ไปทางนั้นอะพอไปแล้วไปติดลมอยู่นะติดลมตกไปในแอ่งอะไรสักอย่างแล้วมอง มองทั้งสี่ทิศมองไม่เห็นมืดแบบด้านนี้เลยถึงหาทางออกไม่ได้เลยเราอยู่ในลมแล้วมองสี่ทิศไม่เห็นผมพอมาเปิดเผยให้เห็นว่า เฮ้ย ผมก็เรามาเปิดเผยว่าเฮ้ยมันมีลิขิตนะ เส้นผมที่หนึ่งมันมีลิขิตนะของประเทศเมื่อถึงยุครอสิบเมื่อไหร่ ก็เท่ากับว่าอายุยี่สิบปีครบบรรลุนิติภาวะแล้วพร้อมที่จะ เอาบ้านเนี่ยไปจำนองที่ดินโฉนดเนี่ยไปที่แบงก์เดินไปที่แบงก์เลย เอาหลักฐานบัตรประชาชนที่ดูเลยเขาจะรู้อ๋อเป็นตัวจริงเป็นเจ้าของบ้านอ๋อเป็นเจ้าของบ้านเอาทำสัญญากับแบงก์แค่นั้นเซ็นแก๊กได้เงินเลยแล้วบ้านทั้งหลังก็ยุบทิ้ง แล้วก็สร้างตึกใหม่เป็นตึก smart อัจฉริยะเลย เนี่ย นี่คือเรื่องที่ โดยธรรมชาติโลกปกติโลกปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ ทีนี้ เส้นผมอันที่หนึ่งก็คือนี้ถ้าเข้าใจนะเข้าใจโปรดเข้าใจเส้นผมที่หนึ่งให้ได้แล้วนะเส้นผมที่หนึ่งมันมีลิขิต มีลิขิตอยู่แล้วนะว่า เมื่อบรรลุนิติภาวะแล้วก็ ก็แนะนำว่าเมื่อถึงยุครอสิบแล้วอ่ะเมื่อถึงยุครอสิบแล้ว ต้องได้ประเทศใหม่เกิดใหม่ท่านมีอำนาจเต็มเป็นเจ้าของบ้านเลยอ่ะ นะเอาละนั่นคืออันที่หนึ่งนะ เส้นผมอันที่หนึ่งเส้นผมที่สองก็คือ หลักนิติรัฐนิติธรรมเนี่ย นะฮะ เอา เดี๋ยวมาอันนี้ก็ได้มาอีกเป็นแผนที่เลยก็ได้มองมองให้ดูเป็นแผนที่ก่อนก่อนจะไปหลักนี้แล้วครับเอามาเป็นแผนที่ก่อนแล้วกันมาดูแผนที่ว่าโอ้ ไอ้บ้านที่ตัวเองอยู่เนี่ยนะครับมัน มันคือคฤหาสน์มันคือประเทศไทย นะครับ เราเป็นเจ้าของ อายุถึงรอสิบแล้วเนี่ยเราก็ บรรลุแล้วบรรลุนิติภาวะแล้วนะฮะ ก็เข้าแบงก์ไงแล้วแบงก์ก็อนุมัติได้เงินมาอ่ะพอได้เงินมาสร้างบ้าน วางรากฐานใหม่คราวนี้ก็มา ไอ้สถมอันที่ สาม หลักนิติรัฐนิติธรรมที่คนไทยงงอ่ะ ถ้ารีบเร่งรีบร่างรีบมีรัฐธรรมนูญนะ มันจะเป็นประเทศเผด็จการเพราะนั้น ไม่รีบเร่งไม่รีบร่างรัฐธรรมนูญแม้แต่ปรีดีพนมยงค์ก็มารับสารภาพ ปรีดีพนมยงค์ก็รับสารภาพนะฮะตอนเสียชีวิตท่านจำไว้ว่าคนเราใกล้ตายเวลาเสียชีวิตอ่ะ เวลาตกผลึกแล้วอ่ะก็จะเขียนทิ้งไว้ให้ทั้งนั้นอ่ะเช่นไปงานศพท่านจะรู้ว่าโอ้โหของดีอยู่ที่งานศพหมดเลยเหมือนกัน ปรีดีพนมยงค์ก็มารับสารภาพเลยเขาสารภาพเลย ว่าขณะที่ข้าพเจ้ามีอำนาจข้าพเจ้าไม่รู้เลยไม่รู้หลักไม่รู้หลักที่ถูกมีแต่ความ อยากปกครองไปตามกระแสของโลกที่ปลุกปั่นกันขนาดนั้นอ่ะ เพราะว่าประเทศไทยมันต้องการล้มกษัตริย์ต้องการขึ้นปกครองอยากทันสมัยกลัวเชย มีแต่ความรีบร้อนไม่ได้เคารพหลักวิชาที่ถูกเลยไม่ได้นำมาใช้ แล้วเวลาตัวเองทำลงไปก็ผิดไปหมด ในถูกถูกอัปหิ ก็คือไล่ออกจากนอกประเทศเพราะทำผิดไงเขาโครงเศรษฐกิจผิดของปรีดีพนมยงค์อ่ะ อธิบาย ไม่ได้เขาโครงเศรษฐกิจของปรีดีพนมยงค์ก็เหมือน นายกปูอ่ะนั่นแหละอันเดียวกันอ่ะประเภทเดียวกันเลย ก็ถูกเอาไปหินนายกปูยังถูกไล่ออกนอกประเทศเพราะนั้นไม่ต้องแปลกปรีดีพนมยงค์ก็อยู่ประเทศไม่ได้เห็นไหมฮะ ทำผิด เมื่อผิดไปแล้วแล้วพออยู่เมืองนอกพอไปอยู่เมืองนอกเนี่ยเอาละอันนี้แหละของจริงได้ไปเจอของจริงว่าเออมันเป็นยังไงอะไรเป็นไงหลักการเป็นไงได้เรียนรู้ได้เข้าใจ นะครับ ก็จึงอ๋อมาเขียนต่อมาเขียนบอกว่าเมื่อข้าพเจ้ารู้เรื่องเข้าใจมีประสบการณ์แล้ว ข้าพเจ้าไม่มีอำนาจแล้วเออ <laughs> เข้าใจประโยคนี้ไหม ประโยคนี้มันหมายความว่าเมื่อข้าพเจ้ามีอำนาจข้าพเจ้าไม่รู้หลักวิชา ข้าพเจ้าปกครองบ้านเมืองไปเละเทะอย่างที่นั่นแหละจึงถูกไล่ออกนอกประเทศ พอข้าพเจ้ามาอยู่นอกประเทศได้เรียนรู้อะไรมากมายของโลกเข้าใจมีประสบการณ์แจ่มแจ้งชัดเจนตกผลึกแล้วข้าพเจ้าจึงไม่มีอำนาจ นั่นคือคำสารภาพของปรีดีพนมยงค์เขียนไว้ อันนี้ของจริงของแท้ ไม่บิดเบือนไม่ fake news <laughs> นะฮะแต่ท่านที่ศรัทธาปรีดีพนมยงค์ก็จะโกรธนะ ก็เพราะว่าท่าน ไม่รู้หลักวิชานะท่านที่ศรัทธาปรีดีพนมยงค์บอกได้เลยเป็นคนที่ไม่รู้หลักวิชาที่ถูก หลักวิชาที่ถูกนะท่านยังไม่รู้ไง ท่านได้ฟังแต่คำหรูนั่นเองประเทศไทยมันเขียนคำหรูเต็มไปหมดอ่ะ ประเทศไทยมันจึงอยู่ในวงจรกับดักกันไม่รู้จบ อันนี้คือเส้นผมบังภูเขาอันที่ สาม อันที่สามนะฮะคือนิติรัฐนิติธรรม นะฮะ มาดูเส้นผมบังภูเขาอันที่สี่ เส้นผมบังภูเขาอันที่สี่ อ่า เมื่อกี้พูด นิติรัฐนิติธรรมไปแล้วอันที่สี่ก็คืออืม วันนี้ข้อมูลเยอะแล้วลืม เดี๋ยวก็เบรกสักครู่ฮะ อันที่สี่นึกไม่ออก